รายการห้องสตูดิโอ หนึ่งสองศูนย์แปด เป็นส่วนหนึ่งในรายวิชาโครงงาน รหัสวิชา สามศูนย์เก้าศูนย์ห้า แปดห้าศูนย์หนึ่ง ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชา คอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชัน แผนกวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร โดยมีจุดประสงค์จัดทำสื่อมัลติมีเดียเพื่อการเรียนรู้ด้วยตนเอง เนื้อหารายการจะกล่าวถึงอุปกรณ์ถ่ายทอดสดของ Data Video วิธีการใช้งานอุปกรณ์ และเทคนิคในการถ่ายทอดสดต่างๆ รายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เหมาะสมกับผู้ชมทุกเพศทุกวัย และทางผู้จัดทำขอให้ทุกท่านที่ได้รับชมรับฟังได้นำความรู้ไปประยุกต์ใช้งานจริง เจริญพร
สวัสดีพี่เนนน้องเนนและผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับรายการห้องสตูดิโอ หนึ่งสองศูนย์แปด และพบกับผมอีกเช่นเคยผมสามเณรปรัชญาใหญ่ครับ หรือจะเรียกพี่หนุ่มก็ได้นะครับ และนี่นะครับเป็น อี พี ที่สอง part สี่แล้วนะครับ เป็น อี พี สุดท้ายของอาการถ่ายทอดสดชุดเสมือนจริง Virtual Studio นะฮะ อี พี นี้จะเป็นภาพรวมแล้วกันในการให้เห็นว่าระบบการทำงานของ ชุดถ่ายทอดสดเสมือนจริง Virtual Studio นะครับ เป็นแบบไหนเป็นไปในรูปแบบไหน และมีตำแหน่งอะไรบ้างอะไรอย่างไรนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในห้องสตูดิโอนะฮะอยู่ในห้องสตูดิโอของของวิไลเรานะฮะห้องสตูดิโอหนึ่งสองศูนย์แปดก็เอามาตั้งเป็นชื่อรายการเหมือนกันนะครับ ห้องนี้นะครับเป็นห้องที่ไว้ถ่ายทำต่างๆในห้องสตูดิโอนะครับ เช่นรายงานข่าว ถ้าน้องๆอยากเห็นก็ไปดูใน YouTube วิไลเสริมศาสตร์วิสุทธิสามเณรนะครับ ที่เกี่ยวกับรายการ รายการอะไรนะครับ รายการ เรื่องเล่าเรื่องเล่าสุดสัปดาห์นะครับผมก็พี่เป็นคนควบคุมรายการเองนะครับ เรามาดูกันว่าตอนนี้นะฮะพี่อยู่ใน จุดควบคุมหลัก จุดควบคุมหลักของชุดถ่ายทอดสดเสมือนจริง Visual Studio นะฮะตัวที่พี่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับน้องๆจำได้ไหมครับว่าคือชุดอะไรนะฮะชุดนี้นะครับเป็นชุด ที วี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับ ที่น้องๆได้รู้จักว่าเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ทุกประการนะฮะเหมือนคอมพิวเตอร์แค่มีโปรแกรมประยุกต์มีโปรแกรมเฉพาะนะฮะมีโปรแกรมเฉพาะของตัว ชุดถ่ายทอดสดตัวนี้นะครับเป็นชุด ที วี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ ก็คือตัวนี้นะครับ ชุดตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีชุดมิกเซอร์มาช่วยควบคุมด้านเสียงอีกชุดหนึ่งนะฮะอันนี้ที่น้องๆได้เห็นนะครับเป็นหน้าต่างโปรแกรมนะฮะของ ของตัว ที วี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับผมที่พี่สอนไป อี พี อี พี ก่อนนะฮะ อี พี ก่อนนั้นนี้พี่สอนวิธีใช้ ไปแต่ยังไม่เห็นรูปแบบคร่าวๆมากเท่าไหร่แต่อ่าอันนี้เป็นเต็มระบบพี่ได้เซตเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ครับมาดูหน้าต่างนะฮะที่พี่บอกไปในในชุดไหนนะ ใน layer นะฮะ layer การทำงานของชุดนี้นะครับจะจะแบ่งออกเป็นอยู่ทั้งหมดสามส่วนนะฮะส่วนนี้ครับเป็น multi view นะส่วนนี้เป็น multi view คือภาพรวมภาพรวมทั้งหมดนะฮะของตัวถ่ายทอดสดเช่นอ่าตรงนี้เป็นตัวเตรียมนะครับ preview กับโปรแกรมนะครับคือตัวนี้ออกไปถ่ายทอดสดแล้วตัวนี้คือ เป็นการเตรียมเตรียมหน้าเพื่อสลับเพื่อสลับหน้าจอไปตรงนี้นะครับผมอันนี้เป็นกล้องหนึ่งกล้องสองกล้องหนึ่งพี่ได้เตรียมถ่ายไว้แล้วนะครับแล้วก็ออกนี้ก็คือเป็น จะสามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือ โน้ตบุ๊กมาเสริมเสียบเพื่อเช่นจะเปิดอะไรนะเปิดสื่อต่างๆเปิดสื่อต่างๆในคอมตัวอื่นเพื่อมาเสียบเสริมหน้าจอแล้วก็ทางตัวเซตเนี่ยก็จะจัด จะจะจัดเข้าไปอยู่ในชุดของการถ่ายทอดสดไปด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนของ media media นี้พี่ได้ออกแบบเป็นรูปแบบ background แบบเป็นกราฟิกขยับนะฮะเป็นเป็นกราฟิกแบบเคลื่อนไหวของของตัว media ทั้งสองรูปแบบนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นโลโก้วิไลนะครับแล้วรูปอ่าอันที่สองเป็นสเตลนะเป็นการใส่แบบพวกโลโก้ข้อความเล็กๆน้อยๆนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นเทคนะครับเป็นพวกข้อความป้ายชื่อของผู้ประกาศข่าวนะครับผมก็จัดไปก็อยู่ในส่วนนี้แทบจะเป็นส่วนเดียวกันแต่ชื่อก็บ่งบอกถึง ประเภทประเภทการใช้ช่องนะแต่หลักการทำงานก็ไม่ได้แตกต่างกันส่วนข้างล่างสุดนะฮะเป็นส่วนของมุมกล้องต่างๆเป็นการออกแบบ ออกแบบพื้นที่พื้นที่การถ่ายทำออกแบบ รูปแบบของ การวางกล้องแบบ แบบ Visual Studio นะครับเป็นรูปแบบเฉพาะของตัวชุดนะฮะเป็นเช่น เรายืนอยู่ที่เดียวแต่ถ้าเราออกแบบให้อยู่ยืนมุมข้าง กล้องก็จะส่องแบบมุมข้างให้เราอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็เรื่องมุมอะไรพวกนี้พี่ก็ไม่ได้จัดพี่ก็ใช้มุมตรงอย่างเดียวมุมที่พี่ออกแบบก็แค่นี้นะง่ายๆไม่มีอะไรมากนะเพราะเพราะเราแค่ถ่ายแค่ตรงตรงหน้าระหว่างกันนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าอ่าตอนนี้พี่จัดไว้แล้ว ที่ค้างคาเมื่อ อี พี ที่แล้วนะฮะก็จะมีอะไรเช่นอะไรนะเช่นการลบลบพื้นหลังลบพื้นหลังสีเขียวนะฮะเป็นกล้อง ในการถ่ายแบบ Visual Studio ก็คือเป็นการแบบทำให้เป็นเสมือนจริงเสมือนว่าเราอยู่ใน สถานการณ์จริงหรือแบบ เราอยู่ในห้องสตูดิโอแต่เราไปถ่ายนอกทะเลอะไรประมาณนี้นะ <laughs> ให้มันดูแบบ เวอร์ๆนะฮะแต่สมัยนี้เขาไม่ได้ใช้กันแล้วสตูเราก็เป็น รูปแบบ ตำนานและก็เก่าพอสมควรแต่เป็นรู้ไว้นะว่า เป็นชุดที่ น้องๆได้มีโอกาสใช้นะครับผม นะเรามาเดี๋ยวพี่จะสอนนะครับก็วิธีวิธีตัดพื้นหลังนะฮะน้องๆจำได้ไหมครับกล้องหนึ่งนะครับอยู่ที่ตรงนี้นะครับของส่วนนี้นะส่วนนี้นะครับช่องเนี้ย ซี เอช ทับ แอล คีย์หนึ่งนะครับหรือ ซี เอช ทับ แอล คีย์สอง คีย์หนึ่งกับคีย์สองก็คืออ่า cam หนึ่งกับ cam สองคือกล้องหนึ่งกับกล้องสองนะครับตอนนี้พี่เสียบกล้องกล้องหนึ่งนะฮะพี่เสียบกล้องหนึ่งนะครับก็เข้าไปที่กล้องหนึ่งนะฮะแล้วก็ง่ายที่สุดก็คือ Simple Simple อะไรนะ chroma key นะ simple chroma key นะฮะน้องๆก็จะเห็นภาพรวมว่าถูกตัดแล้วเนี่ยถูกตัดไปส่วนหนึ่งนะฮะแต่ถ้าจะให้เนียนนะครับน้องๆก็ต้องเข้ามาปรับเล็กๆน้อยๆในนี่นะครับ ก็พี่จะแนะนำไออันที่สองนะฮะเป็นอ่า simple com combinate key อะไรสักอย่างนะอ่านไม่ค่อยถูกนะครับ ก็กดไปที่ สีนะครับผมแล้วก็ไปแล้วก็ไปแตะในรูปภาพสักที่หนึ่งนะฮะนี่นะครับน้องๆเห็นว่าเนียนไหมครับนะ จะให้จะให้ดูก็ได้นะให้ดูบนจอจะได้แบบชัดเจนนะฮะดูบนจอก็ได้นะฮะอันนี้คือจอหลักของเราจอ preview นะฮะจอเอ้ยจอนี้คือจอโปรแกรมที่ถ่ายทอดสดนะครับ ออกออกไปทางถ่ายทอดสดหลักนะครับ เป็นจอหลัก นะฮะแล้วก็ถ้าไม่ยังไม่เนียนก็ปรับได้ครับ แต่ตอนนี้ก็เนียนแล้วไม่ต้องไปปรับอะไรมากนะครับผม แล้วก็ส่วนต่อมาเช่นโลโก้นะน้องๆจะทำอย่างไรนะฮะโลโก้ก็ จะใช้อยู่ส่วนนี้ส่วนนี้นะครับเป็นส่วนของโลโก้นะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของโลโก้ ตอนนี้โลโก้พี่ใช้อ่าตอนนี้พี่เปิดมาแล้ว อันนี้เป็นเตรียมนะครับ จะเตรียมเวลาจะให้ขึ้นไปฝั่งนี้ก็กดคำว่า cut นะครับ cut หรือ fade นะ fade ก็จะดู smooth หน่อยนะถ้า cut ก็จะไปเร็วๆเลย อะไรประมาณนี้นะครับ ดูบนจอใหญ่ก็ได้นะฮะก็จะได้เห็นได้ชัดนะครับ เป็นอ่าถ้า fade ก็จะหายไปแบบช้าๆ ถ้าเป็น cut ก็จะมาแบบเร็วๆนะครับผมโอเคนะด้านโลโก้ก็จะมีส่วนนี้เป็นส่วนของด้านโลโก้โดยเฉพาะนะครับผม อ่าส่วนถัดมามีอะไรอีก
สี่ห้อ
อ่า ก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็หลักๆก็จะมีอย่างประมาณนี้ในการควบคุมนะครับผม นะ ก็ต่อไปก็เอาเป็นการดูเส้นวงจรดีกว่า วงจรการต่อนะครับผม เส้นวงจรการต่อนะครับ ตอนนี้นะครับเป็นชุดอ่า ที วี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะครับเป็นเป็นชุดอ่าของการถ่ายทอดสดเสมือนจริงชุดนี้นะ ด้านหลังที่พี่บอกไปนะครับว่ามันเป็นเหมือนคอมพิวเตอร์ทุกประการเลย มีแบบเสียบสายอะไรต่างๆ แต่อ่ามีมีการ์ดจอบางส่วนที่เป็นที่เป็นเฉพาะเฉพาะของชุด ที วี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์นะ เช่นส่วนนี้นะ น้องๆเห็นไหมครับอ่ากล้องช่วยซูมเลยนะครับ ก็ส่วนสีแดงนี้นะครับเป็นอันนี้เป็นการนำเข้าวิดีโอนะครับที่พี่สอนบอกไป ตรงนี้ก็เป็นการนำออกวิดีโอนะครับ ไปเซตใส่ส่วนอื่นๆนะครับ แล้วแถบการ์ดจอสีเขียวอันนี้นะครับ เป็นการอ่าเป็นการ จะเห็นว่า เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ มีอยู่ช่องหนึ่งที่ไม่ได้เสียบช่องนี้นะครับเป็นการเสียบออกนะฮะที่ขึ้นอยู่ในหน้าขึ้นอยู่ในหน้าอะไรนะ ขึ้นอยู่ในหน้าโปรแกรมนะครับ เสียบออกนะครับ แล้วก็อันนี้ที่เสียบออกมานะครับ คือเป็นเส้นเส้นที่เอาออกไปถ่ายทอดสดนะครับ คือถูกปรับแต่งแล้วก็คือจะออกมาเส้นนี้ เส้นนี้นะครับมาเข้าใส่ตัวนี้นะครับ มาเข้าใส่ตัวนี้นะครับ แต่เรื่องการถ่ายทอดสดถ่ายทอดสดในตัวโปรแกรมอยู่แล้วนะครับผม ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ของเซตด้านหลังไม่มีอะไรมากนะฮะส่วน กล้องเส้นกล้องก็เสียบมาแล้วนะครับเรามาดูตรงด้านเครื่องเสียงเล็กน้อยนะด้านเครื่องเสียงนะครับก็จะมีเข้ามานะฮะใน mixer mixer Yamaha สิบหก เอ็กซ์ ยู นะฮะ เอ็ม จี สิบหก เอฟ ยู นะครับผมก็มีหลายช่องแต่เราใช้แค่ไมค์เดียวก็คือช่องเดียวหลักการทำงานมีแค่ช่องเดียวนะครับผมหลักการพี่ใช้ไมค์เส้นดำนี้พี่ใช้ไมค์เส้นดำนี้ถ้าใช้ ใช้ไมค์หนึ่งเส้นหนึ่งตัวก็ควบคุมหนึ่งช่องนะครับหนึ่งช่องนี้นะครับเมื่อเปิดเสียงก็จะเข้าไปอยู่ในตัว master นะ master ก็จะออกไปสองเส้นในนี้นะครับเพื่อไปเข้าใส่ตัว โปรแกรมอีกทีหนึ่งนะครับผม ก็โปรแกรมก็จะมีเสียงเข้ามานะในด้านเสียงใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นรูปแบบคร่าวๆอ่านี้ก็จะเป็นรูปแบบคร่าวๆนะครับของตัว ชุดถ่ายทอดสดนะครับ ก็ทบทวนเล็กน้อยก็คือชุด หน้านี้นะครับโปรแกรมนะจอนี้ก็จะเป็นจอควบคุมหลักทั้งหมดจอควบคุมหลักทั้งหมดอันนี้จอ multi multi อ่า multi เทอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะก็เป็นจอที่ไว้ดูภาพรวมของสื่อต่างๆแล้วจอใหญ่นี้ก็เป็นจอที่ออกไปไลฟ์สดแล้วนะฮะจอนี้จะเป็นจอที่ออกไปไลฟ์สดแล้วนะห้องสตูดิโอนะครับของเรานะก็ด้านหลังจะเป็นพื้นเขียวนะด้านหลังจะเป็นพื้นเขียวพร้อมตัด นะครับผมพื้นเขียวแบบ ก็ใช้ตัว chroma key ที่พี่สอนไปเมื่อครู่นะครับมามาตัดโปรแกรมนะครับผมแล้วตรงนี้ก็จะมีการจัดไฟนะครับมีการจัดไฟ มีการจัดไฟที่พี่จะสอนที่จะให้พี่เกมสอนใน อี พี ที่ อี พี ที่ห้านะครับผมเรื่องการจัดไฟต่างๆในการจัดเนี่ยนี่รูปแบบนะครับก็นั่งไปนะน้องๆก็จะได้เห็นนะครับว่าพี่อยู่ในรายการนะฮะสังเกตอยู่ในมุมจอนะฮะก็นี่นะ ก็ถ้าตัดก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นคร่าวๆก็จะมีกล้องอยู่หนึ่งตัวที่ไว้ถ่ายหน้าเรานะครับไว้ถ่ายหน้าเราแล้วก็จะมีแสงไฟสองข้างนะครับมาแทงให้แบบดูสว่างมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับก็นี่นะครับคือห้องสตูดิโอนะครับของเรานะครับ ในห้องสตูดิโอนี้ก็จะใช้ในชุดเซตของ ชุดถ่ายทอดสด สตูดิโอเสมือนจริงนะฮะก็เป็น Virtual Studio นะครับโดยใช้ตัว ตัวหลักของเราก็คือ ที วี เอส หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ นะครับเป็น อุปกรณ์ถ่ายทอดสดหลักของเราในห้องสตูชุดนี้นะครับ ใน อี พี ที่ สอง Part สี่ ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้ว อี พี ถัดไปก็จะเป็น อี พี ที่สาม เป็น อี พี ที่สาม เป็น อี พี เริ่มของชุดถ่ายทอดสดเคลื่อนที่นะครับก็น้องๆก็ อยากจะทำความรู้จักใน อี พี ที่ อี พี ที่สาม ก็ เชิญนะฮะ <laughs> ก็มีหลากมีหลากหลายมีมี มัน <laughs> มีความ ก็ <laughs> เดี๋ยวนะตั้งสติ ก็มีอ่าความมีสิ่งอีกหลากหลาย มีอุปกรณ์อีกหลากหลายที่น้องๆต้องทำความรู้จักนะฮะ ก็ที่พูดไปเมื่อ อี พี ที่ อี พี ที่หนึ่งนะครับผม ทั้งชุดถ่ายทอดสดเสมือนจริงกับชุดถ่ายทอดสดแบบเคลื่อนที่นะมีทั้งสองชุด ชุดนี้ก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าน้องๆไม่เข้าใจในด้านไหนก็ย้อนวิดีโอดูเอาแล้วกันนะฮะ ก็ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีครับ ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ